บ้านลุงเนตรฝนตก ตกแรงเลย ตกมา2 วันละ เดี๋ยวรอฝนหยุดตกลุงเนตรจะทำเมนูเด็ดให้ดูนะครับ วันนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยฝนตก
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาทำเมนูเด็ดครับหิวข้าว ฝนตกครับบ้านลุงเนตรฝนตก ตกมา2 วันละ เลยออกไปทางไหนไม่ได้ พามาทำเมนูเด็ดนี่เห็นเขากินลุงเนตรก็อยากกิน <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ซอยยจุ๊ซอยยจุ๊ <laughs> ลุงเนตรก็ไม่เคยลองนะจะลองดูครับซอยยจุ๊ เนี่ยครับน่ากินไหม เนื้อสดๆเลย เครื่องในก็เยอะ เดี๋ยวลองดูเนาะเดี๋ยวลองดูหิวข้าว นี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งอุ่นๆเลย เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันครับลุงเนตรก็อยากกินเพราะว่าออกไปไหนก็ไม่ได้เลยฝนมันตก กำลังหยุดไปนี่ครับแต่ก็ยังลงเม็ดเบาๆอยู่ ฝนตกหนักมากมาลุงเนตรตกมา2 วันละมาเดี๋ยวมาชิมด้วยกัน เมนูนี้เห็นแล้วก็อยากกินครับ <laughs> เมนูนี้ก็น่าอร่อยนะ ลุงเนตรเห็นเขากินลุงเนตรก็อยากกิน <laughs> ไม่รู้จะไปไหนครับฝนมันตก ซอยก่อนซอยก่อน ดูเนื้อดูเนื้อ เมนูเนี้ยมันต้องมีผู้แหงนะครับไม่มีผู้แหงนี่ไม่อร่อยหรอก ซอยบางๆหน่อย นี่ ชิ้นใหญ่ๆ เขาว่าจุจุจุ จุเนี่ย ถ้าเป็นภาษาบ้านลุงเนตรเขาเรียกว่าหลอกนะครับ เอาซอยยจุ๊ก็ซอยยจุ๊ <laughs> โอ้ย ลุงเนตรหิวข้าว ฝนก็ตกไม่รู้จะไปไหนครับออกไปไหนไม่ได้เลย เมื่อวานไปดักหนูก็ไม่ได้สักตัว ฝนมันตก วันนี้เลยอยู่บ้านครับออกไปไหนก็ไม่ได้กลัวไม่มีคลิปให้เพื่อนๆได้รับชม ก็เลยลองกิน ซอยยจุ๊ดูเขาว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลุงเนตรไม่เคยทำสักทีนะครับ ลุงเนตรเคยทำแต่ซาจีน บ้านลุงเนตรเรียกซาจีน ชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆหน่อยบางๆ เดี๋ยวซอยเนื้อเสร็จก็ ทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม เดี๋ยวต้องดับคาวสักโบกก่อน <laughs> มืดตื้อๆเลยฝนมันตกครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน มืดเลย เอาบางๆเอาบางๆ เดี๋ยวมาชิมกับลุงเนตร โหดไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ยังโหดไหมยังโหด ลุงเนตรก็ ไม่เคยกินสักทีนะเคยกินแต่ซ่าเนื้อเนี่ยเป็นอาหารทางเหนือครับ ก็จะดิบนะกันนะซ่าเนื้อเนี่ยก็ดิบนะ เขาว่าจุจุจุมันอร่อย ก็ลองจุดูครับ <laughs> เอา นี่30 กีบ สุดยอดสุดยอด เนาะ ซอยซอย เดี๋ยวใส่จานครับเดี๋ยวใส่จาน ไม่อร่อยมั้ง30 กีบเนี่ย <laughs> ใหญ่ๆหน่อย มันต้องซอยใหญ่ๆ เอาละ30 กีบ แล้วนี่อะไรมาเนี่ยอร่อยเหมือนกันนะแบบนี้นะเครื่องในเยอะเครื่องในเยอะ งึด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  เอา เดี๋ยวใส่จานครับใส่จานใส่จาน โอ้ยสุดยอดสุดยอด แค่นี้ก็พอละกินไม่หมดแล้วมั้งลุงเนตรคนเดียวปานางก็ไม่อยู่ครับปานางไปงานขาวดำอีกละ หมู่บ้านลุงเนตรมีงานขาวดำบ่อยมากคนแก่ครับคนแก่ลุงเนตรหิวข้าวไปไหนก็ไปไม่ได้ฝนตก ยังเหลืออีกอย่างครับนี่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  โอ้ยตับตับตับ ตับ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  ขออภัยคนที่ไม่กินดิบด้วยนะครับ ตับ ตับ สวยๆ เอาละ ผมกินไม่หมด มาเดี๋ยวทำน้ำจิ้มทำน้ำจิ้ม โอ้เดี๋ยวซอยก่อนซอยผักก่อน ดูเรียกว่าใช้ผักชีฝรั่งนะครับชีฝรั่ง สะระเน ผักแพรว น้ำจิ้มมัน ง่ายๆครับง่ายๆไม่ต้องพิถีพิถันเนาะ การกินกันอยู่แบบเนี้ย ส่วนมาก ลุงเนตรว่านะ คนทางเหนือกับคนทางอีสานเนี่ย จะกินคล้ายๆกันหรือเปล่า เนาะ มาทำน้ำจิ้ม ใส่ลงไปเลยเนี่ยเพลี้ยเพลี้ย เพลี้ยหัวดี <laughs> น้ำเพลี้ยครับน้ำเพลี้ย เพลี้ยเนี่ยลุงเนตรต้มแล้วนะ โอ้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  โอ้โอ้เสียดายหก เสียดายครับ ไว้นี่ ดีมันลุงเนตรเอาเคี่ยวใส่ขวดไว้ ขมขมโอ้ขมมากขมมากใส่เยอะขมเยอะเครื่องเทศใส่ลงไปเลยนี่ พริกลาบพริกลาบ ใส่ลงไปเผ็ดๆหน่อย เอา จุจุจุ จออุจุ <laughs> ผงลำผงลำ นิดหน่อย2 ช้อน <laughs> เกลือ ลุงเนตรไม่ใส่น้ำปลานะลุงเนตรใส่เกลือ เอา คนให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน คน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  คนก่อนครับ <laughs> คนก่อน เอาเนื้อเนี่ยคน อึ๊บ ชิมดูก่อนครับ โอ้ ขมหวานขมหวาน มันอร่อยแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวขอสะโบกก่อน <laughs> ขอสะโบก ดับคาวดับคาว ไม่ได้แก้เจ็บหลังเจ็บแอวนะวันนี้นะ ดับคาวผู้แงเนี่ยลุงเนตรจะเตือนตลอดนะครับจะเตือนทุกคลิปลุงเนตรมาสนับสนุนให้กินมันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินเท่านั้นเอง ชอบใครชอบมันบอกได้บอกนะครับมาย่อบึก ดับคาวดับคาว <laughs> เจริญอาหารแอบครับแอบรู้กันนะรู้กัน มากินกับลุงเนตร อันนี้ตับครับตับ โอ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เอง อร่อยอร่อย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวน้ำจิ้มก็อร่อยครับ 30 กีบ หิวข้าว มากินด้วยกัน ขอไปด้วย คนที่ไม่กินดิบ โมอร่อยครับอร่อย ยอกไปโบงต่อผ้า ตับครับตับต้องชิ้นแบบนี้ถึงจะอร่อย ขออภัยด้วยนะครับคนที่ไม่กินดิบครับ โอ้มันอร่อยครับอร่อยจริงๆ ลุงเนตรลืมผัก ผักผักผัก ถั่ว ถั่ว กินมันแบบเนี้ยเนาะ บ้านนอกเรา ไม่ต้องพิถีพิถันมากนะ อร่อย อร่อย ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว ไปไหนก็ไม่ได้ เลยหิวข้าว อยากกินครับ ลองดู อร่อยจริงนะ ครั้งแรกนะเนี่ย ที่ลุงเนตรลองกินดู จุ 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 ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับ ฝนลงเม็ดอีกแล้ว เผ็ด เดี๋ยวไอ้บก <laughs> ไอ้บก เหมาะ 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 ลำแต๊ะ แอบๆ นะครับ รู้กัน รู้กัน คอเดียวกันครับ บึก มันได้บรรยากาศจริงๆ ฝนตก กับยอดภูแหงนเนี่ย แล้วก็จุจิ้น จุจิ้น <laughs> ตับครับ ตับ ตับนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ ข้าวจานหนึ่ง งบหนึ่งอะ แบบนี้ ยอดคะน้าโล 30 กีบ ขมกิ๊ก เนี่ยครับ น้ำจิ้มเนี่ยขมกิ๊ก เผ็ด ออล่อ ออล่อ บาลูเน่เรียกอ้อล่อจี้น <laughs> อ้อล่อจี้น อร่อย เผ็ด ยอดคะน้านี่อร่อยเหมือนกันนะ <laughs> อร่อยสองโบก เจริญอาหาร ลุงเนตรก็กินอยู่ง่ายๆแบบนี้ครับ ชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นเนาะชอบใครชอบมัน อย่าว่ากันนะ หาหนูไม่ได้ครับตรงนี้ หมายก็ไม่ค่อยมีอะ <laughs> เมื่อวานก็ แห้ว ถั่วฝักยาวครับ โอ้โห ข้าวจานหนึ่งเต็มเลย หมดลึงแบบนี้หมดลึง ลุงเนตรเห็นเขากินเขาเรียกว่าจุจุ แต่บ้านลุงเนตรเนี่ยเรียกออล่อออล่อจีน ออล่อเนื้อนะครับออล่อจีน <laughs> สองโบก ห้องวับวับ เนื้อกิโลนึง กินไม่หมดหรอก เนาะ <laughs> ครั้งแรกนะที่ลุงเนตรกินแบบเนี้ย เห็นเขากินก็อยากกิน มันเป็นแบบนี้เองรสชาติมันอร่อยครับ โดยเฉพาะยอดผงแหงเป็นสองโบก ดับข้าว <laughs> ดับข้าว ฝนตกแบบนี้ไม่รู้จะออกไปทางคลิป อะไรให้เพื่อนๆได้ดูเลย ปักเบ็ดก็หามายากอะ รอบปลาไหลก็น้ำขุ่นฝนตก ปนางไม่กินนะเนี่ยแบบเนี้ย ปนางไม่กินดิบ โอ้ข้าวหมดเลยครับหมดลึง อร่อยมาก ข้างใน มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบ <laughs> อย่างที่ลุงเนตรบอกอะ ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน แค่นั้นเองครับเนาะ อิ่มแป้เลย ข้าวจานหนึ่งหมดลึง เจ้าที่มันได้กินนะเนาะ <laughs> ครับลุงเนตรก็ไม่ได้ออกไปทำคลิปก็เลย ถ่ายคลิป แบบนี้ให้ดูก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับ มันออกไปไม่ได้ฝนมันตกมา2 วันละตกหนักด้วย ก็เลยพามา ทำเมนูอ้อล่อจี้นหรือว่าซอยยจุ๊นั่นแหละครับ ภาษาเหนือเนี่ยเรียกอ้อล่อจี้น อร่อยครับอร่อยอร่อย อร่อยจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่น โดยเฉพาะ ยอดผู้แงนไป2โบกเขาท่าเลยครับ ลุงเนตรปิดคลิปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกอ้อล่อจี้นอย่างนี้เลยสุดยอด อร่อยอร่อย